สวัสดีค่ะ มื้อนี้หนูปุยหน้ามนต์คนโคราชกะสิมาเฮ็ดเนื้อก้อนนะคะ เนื้อก้อนทอด สิกินกับยำเส้นบกนะคะ วันนี้ค่ะ เนื้อก้อนกะส่วนผสมก็บ่มีหยังหลายค่ะ พอดีมื้อวานนี่ปุยเฮ็ดผัดกะเพราเนื้อแล้วเนาะค่ะ บัดตาทีนี้เนื้อมันเหลืออีกอยู่ครึ่งหนึ่งก็เลยมาเฮ็ดเนื้อก้อนเนาะค่ะ เนื้อก้อนของหนูปุยนี่ก็สิมีส่วนผสมก็คือก็เนื้อแล้วก็ไข่หนึ่งฟองเนาะค่ะ แล้วก็หนูปุยสิใส่ข้าวโอ๊ตค่ะ คือข้าวโอ๊ตผสมลงไปแทนเกล็ดขนมปังเนาะค่ะ แล้วก็จะใส่พริกไทย ใส่เกลือ ใส่รสดีลงไปค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ แล้วก็เฮาก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเฮาก็ปั้นเป็นก้อนๆแบบนี้เนาะค่ะ นี่ เดี๋ยวเฮาก็จะนำไปทอดเนาะค่ะ อันนี้หนูปุยก็จะเฮ็ดกินกับยำเส้นบกเนาะค่ะ ก็เว้าไปแล้วก็คือสลัดไทย เฮ็ดเป็นสลัดไทยเนาะค่ะ บ่ได้กินกับสลัดฝรั่ง นี่ค่ะ เราก็จะทอดไปในกระทะ ในกระทะก็ใส่น้ำมันแค่นิดๆหน่อยๆค่ะ บ่ได้ใส่หลายเนาะ ใส่ให้มัน เขาเอิ้นว่าให้มันติดกระทะซื่อๆเนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดสนใจก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งค่ะ ตามวิธีของหนูปุยใส่ข้าวโอ๊ตแทนเกล็ดขนมปังเนาะค่ะ เพราะว่าหนูปุยบ่มี บ่ได้ซื้อมา ก็เลยมีหยังก็ใส่ ลองใส่ไปค่ะ อันนี้ก็เฮ็ดไว้กินเที่ยงคือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่ายามเที่ยงเราจะแกะอุ่นไมโครเวฟเอา วิถีของคนทำงานอยู่ทางนี้ก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ บ่ค่อย ถ้าวันทำงานนี่บ่ค่อยได้กินของที่ว่าเฮ็ดแล้วใหม่ๆดอกค่ะ ก็คือเฮ็ดได้กินแบบนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเรากินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งตอนสุกกันเลยเนาะค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เนื้อก้อนเราก็ได้ที่แล้วเนาะค่ะก็สิเป็น แบบนี้เนาะค่ะ เพราะว่าอันข้างในก็อาจจะบ่ค่อยสุกเท่าใดค่ะแต่ว่าหาก เขาเอิ้นว่าหยังล่ะเดี๋ยวเราใส่ไมโครเวฟเดี๋ยวมันก็ สิสุกพอดีเนาะค่ะ ค่ะเนื้อก้อนก็ทอด ให้มันเหลืองส่ำนี้แล้วเราก็ตักขึ้นค่ะแล้วก็ เดี๋ยวเรามาเฮ็ด ยำ เส้นบุกเนาะค่ะ แต่ว่ายำนี่ก็คือสิเตรียมเครื่องไว้ซื่อๆค่ะตอนจะกินก็จั่งค่อย จะเทน้ำยำใส่เนาะค่ะ เปลี่ยนเมนูแล้วค่ะเราก็สิมาเฮ็ดอันนี้เนาะพี่น้อง เอาเส้นบุกมาผัดรวนๆเนาะค่ะ ให้มันร้อนให้มันพอ ผ่านกระทะเนาะค่ะ แล้วเราก็จะไป เฮ็ดเป็นสลัดค่ะสลัดมื้อนี้ก็เราใส่สำเร็จรูปเนาะค่ะจะเป็นอันนี้ค่ะ เคราสลัดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเราก็ กินลงไปเลย ใส่เทรวมกันลงไปเลยค่ะก็ได้เป็นสลัด ง่ายๆค่ะเพราะว่า หนูปุยลืมว่าหนูปุยต้องไปซื้อของมื้อนี้ คุณสามีเพิ่นมาบอกเขาต้องไปซื้อของอ้าวลืมค่ะก็เลยเฮ็ดง่ายๆแบบนี้แล้วก็ เราก็ อันนี้ก็แค่รวนๆเอาค่ะแล้วก็ เดี๋ยวเราก็มาเฮ็ด ใส่สลัดเลยเนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ บุกสลัดเราก็สิใส่กับข้าวสลัดเคราสลัดลงไปเนาะค่ะ ขออนุญาตคนแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะก็สิเป็นแบบนี้เนาะ ก็ จะคล้ายๆ <laughs> ขั่วหมี่เหลืองบ้านเราติ ค่ะก็สิเป็นแบบนี้มันก็จะออกส้มๆหวานๆเค็มนิดนึงค่ะเราก็จะ มากินกับเนื้อก้อนของเราอันนี้เนาะค่ะ นี่ก็เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งค่ะพี่น้องก็ลองไปพิจารณาเบิ่งดูบ้านเราบ่มีข้าวสลัด คืออยู่เมืองไทยก็เฮ็ดใส่ ยำคือเมืองไทยก็ได้ค่ะลวกกะหล่ำ แล้วก็ยำคือเมืองไทยค่ะลองเฮ็ดเส้นบุญลวกกะหล่ำหรือว่า จะใส่ กุ้งใส่หอยใส่หยังเฮ็ดลงไปคือยำล่ะค่ะลวกกะหล่ำแล้วก็ ตำน้ำจิ้มจิ้มซีฟู้ดหรือน้ำยำนั่นล่ะค่ะแล้วก็เอามาเฮ็ดรวมกันแล้วก็ มันก็สิได้เป็นสลัดแล้วก็เนื้อก้อนนี่ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งค่ะเพราะว่าก็ ง่ายๆบ่ยากค่ะก็ พอกินได้แล้วก็ผ่านไปอีกมื้อหนึ่งค่ะเพราะว่าเฮ็ดเมนูง่ายๆบ่ยากเร่งด่วนค่ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันตอนเสิร์ฟเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ค่ะ สำหรับอาหารมื้อนี้เราก็สิเสิร์ฟแบบนี้เนาะค่ะ เป็นเนื้อก้อนสองก้อน แล้วก็สลัดเส้นบกใส่ ข้าวสลัดของอยู่นี่เนาะค่ะ แล้วก็พอดีอันปุยไปซื้อของมา ได้กุ้งมาก็เลยมาลวกกุ้งใส่ค่ะ ลวกกุ้งใส่แหน่หน่อยหนึ่ง เพื่อให้มันเป็นตากินขึ้นค่ะ เพราะว่ามันก็จะเป็นจืดๆชืดๆจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ อาหารสำหรับมื้อนี้ของเราเป็นง่ายๆค่ะ บ่ยากเลยเนาะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากกินก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งค่ะ ง่ายๆ ก็ตามที่ปุยบอกในคลิปแล้วเนาะค่ะ วิธีเฮ็ดวิธีหยัง แล้วก็เฮ็ดสลัดเฮ็ดจั่งใดง่ายๆเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ปุยหน้ามนคนโคราชก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ อย่าลืมฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หนูปุยหน้ามนคนโคราชแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ